สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 17 นะครับ มกราคม ปี 67 วันนี้ก็มาพูดคุยหลังหวยออกนะครับเนาะ ว่ามีใครถูกมั่งนะครับ ใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับ ใครถูก ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเนาะ แนวทางวันนี้นะครับ ผลออกมาคือรัฐบาลไทยนะครับเนาะ สองตัวล่าง 61 นะครับ สามตัวบนก็ 7 979 นะครับเนาะ ไม่ใช่ 7 979 นะครับ ล่าง 61 ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วย ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเนาะ เสียดายมาก บนล่างวิ่ง 8 วิ่ง 9 วิ่ง 8 รอง 9 จับคู่ให้ 28 38 58 นะครับ ถ้า 8 มา ถ้า 9 มาก็ 29 39 59 นะครับ แล้วกันไว้อีกต่างหากคือ 49 นะครับ ถ้า 9 มาไม่น่ารอด แต่พี่เขาออก 79 นะครับเนาะ เกินความคาดหมายไปไม่ถึงนะครับเนาะ เสียดายมาก กันไว้แล้วนะครับเนาะ ถ้าเป็น 9 นะ 29 39 59 49 ทะลุเกินไปนะครับเนาะ ไปไม่ถึงนะครับ พี่เขาออก 79 ก็เสียดายนะครับเนาะ งวดแรกแจ้งเกิดไม่ได้นะครับ งวดแรก งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ ส่วนหลักร้อยไม่เข้านะครับเนาะ คาดการณ์ว่าเป็นเลข 8 เลข 6 เลข 0 เป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคู่นะครับเนาะ คาดการณ์ไว้เป็นเลขคู่ แต่ถ้าใครได้ฟังผมพูดตรงฮานอยนะครับเนาะ ผมพูดจะว่าหลักร้อยเป็นเลข 8 เลข 9 เลข 8 เลข 6 นะครับ แต่ถ้าเป็นคี่ 9 ตัวเดียวนะครับเนาะ ถ้าเป็นคี่ ถ้าใครได้ฟังก็เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย เสียดาย ไม่เข้านะครับ บ่าวสารคามไม่เข้า เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ งวดนี้แจ้งเกิดไม่ได้ งวดแรกของปีนะครับ แจ้งเกิดไม่ได้เลย งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ ไม่ยอมแพ้ ลงให้ FC ชมเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบค่อยไปลงทุนนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ก็ไปดูว่าใครเข้ามั่งนะครับเนาะ ใครเข้ามั่ง ก็มาที่เซียนทวีก่อนนะครับเนาะ เซียนทวีแน่นอนมากนะครับเนาะ 79 ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ ตัวเน้นเลยนะครับ เซียนทวีให้มา เซียนทวีให้มาหกคู่นะครับ มี 28 24 29 79 78 39 นะครับ ตัวเน้นเลยนะครับ เราเน้นให้ที่ 29 79 39 เซียนทวีตัวนี้งวดนี้หนัก 9 นะครับเนาะ เน้นให้ 9 ทั้งนั้นเลย 29 79 39 มาเต็มๆ ไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะ สุดยอดมากเลยครับเนาะ ชุดสามตัวนะครับ 479 นะครับ แล้วก็ 379 879 879 นี่เสียดายมากนะครับเนาะ ถ้าพี่เขาไม่เป็นเลขหามนะครับ ไม่น่ารอดนะครับเนาะ อาจจะ 879 ก็ได้ หรือไม่ก็ 479 ก็ได้นะครับเนาะ ไม่แน่นะครับเนาะ บังเอิญพี่เขาเป็นเลขหามนะครับเนาะก็เลยเลข3ตัวไม่เข้านะครับ แต่เลข2ตัวเต็มๆนะครับไม่ต้องกลับเลยสุดยอดมากนะครับเซียนทวีตามให้เหมือนเดิมนะครับตามให้เหมือนเดิม ตามให้ FC เหมือนเดิมนะครับเนาะ แม่นจริงๆเหมือนจับวางเลยนะครับ ก็มาที่หวยซองลับนะครับหวยซองลับ ของพี่ชายใจดีให้มานะครับเนาะ บนเด่น7เด่น1เด่น9เด่น7เด่น1นะครับ สุดยอดมากแม่นมากนะครับเนาะ จับคู่ให้นะครับ3คู่เน้นๆ คือ69 72 79นะครับ เข้า79เต็มๆไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะตรงๆเลยเลข3คู่นะครับเนาะ หวยซองลับให้มาแล้ว5งวดนะครับพี่ชายใจดีให้มา5งวด ผิดงวดเดียวนะครับงวดเดียว ผิดงวดที่ผ่านมาที่ออก44นะครับเนาะ งวดนี้เข้าเต็มๆไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะ ส่วนล่างนะครับเสียดายมากนะครับเนาะเสียดายมาก ล่างก็เด่น7เด่น9เด่น1เหมือนกันนะครับจับคู่ให้14 17 19นะครับ พี่เขาออก6116นะครับเนาะ6กับหัวนะครับเนาะ6ตีลังกาขึ้นมานะครับ เสียดายมากไม่งั้นโดนทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะไม่งั้นเต็มๆเลย ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะให้แนวทางแบ่งปันเดี๋ยวตามให้เหมือนเดิมนะครับตามให้เหมือนเดิม งวดหน้านะครับเนาะ ส่วน คุณลุงใจดี วิ่งบนนะครับล่างนะครับเนาะวิ่ง8รอง6ก็เข้าที่6นะครับเนาะ6ลงล่างนะครับแต่จับคู่ไม่เข้านะครับเสียดาย จับคู่83 84 85นะครับ73 63 64 65เข้าแต่เลขวิ่งนะครับเนาะแต่วิ่งคุณลุงใจดีเดินดีมากนะครับ ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับเนาะ จับคู่ก็ถูกมั่งผิดมั่งคะเข้ากันไปนะครับ วันนี้วิ่งก็ทำงานเหมือนเดิมใครมีตัวดีๆมาประกบได้เลยนะครับใครได้ เลขดีๆมาประกบได้เลย สำหรับพี่ไอ้คุณลุงใจดีนะครับ ก็ตามต่อที่พี่ชายใจดีนะครับ วิ่งบนนะครับวิ่ง3วิ่ง4ก็ เสียดายนะครับเนาะเลขวิ่งไม่เข้าจับคู่ก็พลาดนะครับเนาะ ถ้าเลขวิ่งเลขเด่นไม่เข้าก็จับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ แต่ล่างนะครับพี่ชายใจดีเสียดายมาก ล่างของพี่ชายใจดีวิ่ง1วิ่ง5นะครับเนาะวิ่ง1รอง5เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะ จับคู่พี่ชายใจดีจับคู่ให้15 18 05 15 18 05นะครับ เสียดายพี่เขาออก1661นะครับเนาะเอาง่ายๆเลขวันครูนะครับเนาะ ออกอยู่เรื่อยนะครับเลขวันครูนะครับเนาะถ้าใครซื้อกันไว้ก็ดีนะครับเนาะ แต่จะก็โครงการหาร2อยู่แล้วนะครับเนาะโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วรู้กันนะครับเนาะ แม่นมากเลขวิ่งนะครับเนาะ พี่ชายใจดี ถ้าเอา 6 มาใส่แล้วเต็มๆ นะครับเนาะ เต็มๆ เลย ถ้าเอา 6 มาใส่นะครับเนาะ ส่วนเซียนเลขบนนะครับ เซียนเลขบน วิ่ง 7 วิ่ง 8 นะครับ ก็เด่น 7 นะครับเนาะ มาเต็มๆ นะครับ 7 แต่เสียดายนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ให้วิ่ง 4 จับคู่ไปไม่ถึงครับเนาะ 41 42 43 ประมาณนี้ งวดนี้ให้วิ่งบน 7 วิ่ง 7 รอง 8 จับคู่นะครับ มี 7 อยู่หลัก 10 เลยนะครับเนาะ หลัก 10 72 73 74 75 นะครับ ไปไม่ถึงนะครับเนาะ แนวทางพี่เขาออก 79 เสียดายมากนะครับเนาะ เสียดายมาก แต่เลขวิ่งทำงานดีเหมือนเดิมนะครับ เลขวิ่ง วิ่งทำงานดีเหมือนเดิม ถ้าไปใส่ 9 ของบ่าวสารคามมาเต็มๆ เลยนะครับเนาะ <laughs> บ่าวสารคามให้วิ่ง 8 วิ่ง 9 นะครับเนาะ ถ้าไปใส่แล้วเต็มๆ เลย เดี๋ยววันหน้าจะลองดูนะครับเนาะ <laughs> ก็วันนี้ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วย ยังไม่ไลน์ไปถามพี่ชายใจดีเลยว่าถูกไหม แต่แกน่าจะได้อยู่แล้วนะครับเนาะ พี่ชายใจดี แกกระเป๋าหนักนะครับเนาะ แกวิ่ง แกชอบวิ่ง ล่างไม่น่ารอดนะครับเนาะ ถ้าแกซื้อหวยซองลับด้วยแกก็โดนเต็มๆ นะครับเนาะ ถ้าแกซื้อหวยซองลับด้วย เผลอๆ น่าจะซื้อนะครับเนาะ แต่ผมยังไม่ไลน์ถามเลย แต่ผมไม่ซื้อนะครับเนาะ ไม่รู้เป็นไร ไม่ชอบนะครับเนาะ วันนี้ไม่ชอบ 7 นะครับ ของงวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนรวยๆ เฮงครับ งวดหน้าเนาะ งวดนี้ก็สวัสดีครับ